บัตรสมาชิก M Generation นะครับบัตรสมาชิกสำหรับคนรักหนังจาก Major Cineplex นะครับอันนี้จะเป็นบัตร M Gen Regular Card นะครับ เป็นบัตรสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ มีอายุการใช้งาน 1 ปีนะครับซื้อบัตร ซื้อตั๋วหนังในราคาสมาชิกนะครับได้ตลอด 1 ปีแบบไม่จำกัดจำนวนที่นั่งไม่จำกัดจำนวนคนนะครับ ทุกการใช้จ่าย นะครับ50 บาทจะได้คะแนนสะสม 1 คะแนนนะครับสะสมคะแนนไว้แลกรับของรางวัลและของพรีเมียมสำหรับภาพยนตร์นะครับได้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นบัตรสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นบัตรสีขาวนะครับ M Gen Student Card นะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่อายุไม่เกิน 23 ปีนะครับ ซื้อบัตรในราคานักเรียนนักศึกษานะครับ นะมีอายุการใช้งาน 1 ปีเหมือนกันนะครับ กับบัตรสีดำนะครับ แล้วก็ อีกใบหนึ่งก็จะเป็น M Gen สำหรับเด็กนะครับ M Gen Kids นะครับนะน้องๆอายุที่ไม่เกิน 12 ปีนะครับ ก็ สามารถสมัครไว้ได้นะครับมาดูหนังกับคุณพ่อคุณแม่ก็จะซื้อตั๋วหนังในราคาสมาชิกได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้สิทธิ์นะครับในการซื้อชุดป๊อปคอร์นเครื่องดื่มสำหรับเด็กได้ด้วยนะครับนะทุกการใช้จ่าย 50 บาทนะครับ ก็ได้คะแนนสะสมเหมือนกัน แล้วก็ในสัปดาห์เกิดได้ดูหนังฟรีเช่นกันนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ ถ้าใครสนใจก็
เปิดวันไหนครับของเมเจอร์
เมเจอร์
ครับ
ขอโทษทีครับเมเจอร์สุรินทร์พลาซ่านะครับ เปิดเป็นทางการวันที่ 24 มีนาคมนี้นะครับ
ครับ
นะใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับ เข้ามาดูหนังนะครับ กับเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ
ช่วงนี้ก็จะไป ลักษณะคล้ายๆว่าช่วงนี้เรามาติดต่อบัตรได้เลยที่หน้า วันจนถึงวันที่อะไหรวัน
ตั้ งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 7 นะครับ วันที่ 7 มีนาคมนะครับ เราจะลงบูธอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าสุรินทร์พลาซ่านะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถมาสมัครได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็จะตระเวนไปตามโรงเรียนต่างๆนะครับ ใน สุรินทร์นะครับนะก็ขอให้ทุกท่านนะครับ หรือว่าแฟนเพจก็ติดตามได้ในเพจเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สุรินทร์พลาซ่านะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ